สวัสดีครับ สวนบัวแม่เจริญสวัสดีครับ สวนบัวแม่เจริญแปดริ้วตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ท่านใดผ่านมา เที่ยววัดหลวงพ่อโสธรหรือว่าวัดสมานรัตนาราม เชิญแวะเที่ยวชมได้ ก่อนมาให้ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ เผื่อเจ้าของสวนไม่อยู่ครับเผื่อสวนปิดครับ เบอร์โทร 0830791407 ครับ พาทุกท่านชมบัว1ต้นครับ ต้นนี้ชื่อบัว 1000 ปีครับ อุบลชาติ 1000 ปีครับ บัวต้นนี้ เป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนครับ เป็นบัวที่ ออกดอกได้ดกที่สุดในสวนตอนนี้ครับ ที่ได้ชื่อว่า บัว 1000 ปี ก็คือเขาเป็นบัวที่ บานแล้วบานเลยครับ บานตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วก็เย็นยันเช้า ไม่เคยเห็นเขาหุบเลยครับ อาจจะมีแย้มหุบบ้างเล็กๆครับ แต่เผลอแป๊บเดียวก็บานเหมือนเดิมครับ ปกติแล้วบัวประเภทนี้จะบาน เช้ามืดหุบเที่ยงครับ แต่ต้นนี้ เย็นจนค่ำแล้วก็ยังไม่หุบครับ เหมาะสำหรับ ลูกหลาน ซื้อให้ พ่อแม่ หรือคนที่เคารพครับ เป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนครับ เป็นบัวที่ดอกดกออกดอกได้ดีตลอดทั้งปีครับ เป็นบัวที่ออกดอกทุกวันเลยครับ ครับ บัว 1000 ปีหรือว่าอุบลชาติ 1000 ปีครับ สนใจ เที่ยวชมบัวต้นนี้ใกล้ๆก็เชิญได้ครับที่สวนบัวแม่เจริญครับ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ หรือว่าติดต่อสอบถามสั่งซื้อ ผ่านไลน์ก็ได้ครับ ใช้เบอร์ของผม เพิ่มเป็นเพื่อนทางหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ